สวัสดีเจ้า วันนี้เปิดคลิปด้วยต้นไม้ไผ่นะเจ้า สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้น้องแนนจะไปเซาะหน่อนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นนะเจ้าว่าวันนี้น้องแนนจะได้หน่อก่อ วันนี้มีตึงเสียมนะเจ้า มีตึงมีด ปะ เฮาไปเซาะหน่อกั๋นดีกว่าพี่ๆ ดีขนาดเลยพี่ๆ ดูเนี่ย น้ำเย็นขนาด ใค่ซ่อนป๋าใค่ตกจ๋ำขนาดนั้นเนาะ อยู่ต้งอยู่นานี่มีความสุข มีความสุขจ้ะ พี่ๆ เฮามาเซาะหน่อกั๋นนะเจ้า เซาะหา นี่เจอแล้ว นี่เลยนะเจ้า กั๋วหนามเนาะ โอ้ มีดก็บ่ค่อยคมเต้าใดจ้ะ โอ้ พี่ๆ ซะหน้าซะต๋า ครั้งแรกในชีวิตของแนนเนอะ ตี้มาเซาะหน่อ ตี้มาตัดหน่อเนี่ย โอ้ ต๋อนตี้เปิ้นขายเปิ้นบ่ใจ้เอาอย่างอี้กั๋นเนอะ ปะ เฮาไปรอลุ้นรอชมกั๋นหน่อต่อไปดีกว่า ผิดพลาดประการใดสุมาอภัยด้วยนะเจ้า เจอแหมแล้วนะเจ้า แหมสองหน่อ นี่เลย ถ่ายไปเลยนี่ นี่ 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 แล้วก็นี่เลยนะเจ้า ปะ เดี๋ยวเฮามาเอาหน่อนี้ ดูเนี่ย แต่ว่ามันมีเหล็ก เดี๋ยวจะเอาเลยเนอะ เอาตรงบนนี้แล้วกั๋นเนาะ งั้นเอาเสียมดีกว่าพี่ เอาเสียมมาดีกว่า ได้ละ มา พี่ๆ ว่านั่นก็ได้หน่อมาแล้วนะเจ้า พี่สังเกตดูตรงเนี้ย หน่อมันนักนะ แต่ว่ามันโดนน้ำอะ ฝนมันตกเนาะ เสียดายขนาดเฮามาจ๊าไป แต่ได้ตะอิ่งก็ถือว่าดีแล้วนะเจ้า โอเค เดี๋ยวเฮาไปแก๋งกั๋นดีกว่านะเจ้า ไป สวัสดีเจ้าพี่ๆ วันนี้น้องแนนจะมาแก๋งหน่อนะเจ้า แก๋งหน่อใส่กระดูกหมูแล้วก็จิ๊นหมูนะเจ้า หน่อตี้เฮาไปเก็บกั๋นมาตะวานะเจ้า อย่างแรกน้องแนนจะต๋ำพริกก่อนนะเจ้า ต๋ำเครื่องแก๋งมันก่อน ใส่พริกก้นจี๊ลงไปนะเจ้า วันนี้จะใส่ห้าแก่น จากนั้นน้องแนนจะใส่หอมขาวนะเจ้า หรือว่ากระเทียม แล้วก็จะใส่หอมแดงนะเจ้า หอมแดงนี่ใหญ่ขนาดเลย ต๋ำนะเจ้า ครั้งแรกในชีวิตพี่ๆ ตี้น้องแนนไปเซาะหน่อนะเจ้า ม่วนขนาดเลย แล้วรอบหน้านะ น้องแนนจะไปเซาะใหม่นะเจ้า แล้วก็จะมาแก้ตั๋วก๋านตี้เฮาอะเก็บหน่อเนาะ ไปเซาะหน่อ เดี๋ยวรอบหน้าน้องแนนจะเอาเสียมไปแตงไปงัดงัดงัด ใผอยากหื้อน้องแนนทำเมนูหยังนะเจ้า ก็บอกมานะเจ้าพี่ มา น้องแนนก็จะใส่กะปินะเจ้า กะปินี่คือกะปิแก๋งนะเจ้า ต๋ำไปนะเจ้า อาหารบ้านเฮานี่มันบ่ได้ยากหรอกเนาะ บางคนน้องแนนเยียะกิ๋นนะพี่ๆ น้องแนนจะบอกเลยนะเจ้า น้องแนนบ่ได้เก่งนะ น้องแนนก็เยียะได้ต๋ามตี้ป้อแม่สอนมานะเจ้า แม่น้องแนนปาเยียะตั้งแต่มันน้อยนะ น้องแนนก็หันว่าอี่แม่เยียะอย่างใด น้องแนนก็จ๋ำมานะเจ้า บ่ฮู้อะหยังน้องก็ถามแม่นะเจ้า แม่ก็จะบอก แล้วบ่าเดี่ยวเนี่ย อย่างบางคนบอกว่าอยากเยียะกิ๋นแบบบ้านเฮา เมืองเฮา แล้วบ่ฮู้ บ่มีคนใหญ่กอยก๋ำกับก๋ำกานะเจ้า บ่เป๋นหยังนะเจ้าพี่ๆ เปิดดูในยูทูบนะเจ้า ผ่อน้องแนนก็ได้เนาะ บางสูตรมันอาจจะบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า เฮาก็ปรับเอาต๋ามรสชาติปากเฮาเนาะพี่ๆ ต่างพื้นตี้ ต่างอำเภอนะเจ้า ต่างบ้าน ขนาดครอบครัว ครอบครัวกั๋น รสมือยังบ่เหมือนกั๋นเลยเจ้า ต๋ำหื้อละเอียดอย่างอี้เลยนะเจ้า โอเค น้องแนนได้ละ พริกแก๋งก็จะหน้าต๋าเป๋นอย่างอี้นะเจ้า ป้า เดี๋ยวเฮาไปแก๋งกั๋นดีกว่านะเจ้า เดี๋ยวก่อนตี้จะไปแก๋งจะบอกเน่อว่า หน่อนะเจ้า หน่อต้มตี้น้องแนนเอามาตะวาเนาะ น้องแนนเอามาต้มเรียบร้อยนะเจ้า นึ่งน้ำ น้องแนนจะบอกว่าก๋านตี้เฮาต้มหน่อนึ่งน้ำเนี่ย มันทำหื้อหน่อเนี่ยบ่ขมนะเจ้า บ่เฝื่อน บ่ฝาด พี่ๆ มันมีเคล็ดลับ เวลาเฮาต้มหน่อน้ำแรกนี่นะ เฮาเอาหมากแข้งกุลานะเจ้า ใส่เข้าไปตวย แล้วก็ต้มตวยหน่อนะเจ้า แล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาต้มแหมน้ำนึ่งเจ้า มันจะบ่เฝื่อนบ่ฝาด มันใจ๊หมากแข้งนี่นะทุกคน มันใจ๊กับแก๋งขี้เหล็กก็ได้นะเจ้า ไปพี่ น้องแนนต้มน้ำหมูเดือดแล้วนะเจ้า ตะกี้น้องแนนต้มไปเป๋น 30 นาทีปู๊นพี่ จากนั้นน้องแนนจะใส่หน่อไปนะเจ้า ใส่หน่อเสร็จแล้วนะเจ้า น้องแนนก็จะใส่น้ำใบย่านางนะเจ้า อันนี้น้องแนนกั๋นคนเดียวเนาะ ใบย่านางบ้านน้องแนนก็นักอยู่เด้อ ใส่น้ำใบย่านางไปนะเจ้า จากนั้นเราจะใส่พริกแก๋งตี้น้องแนนต๋ำนะเจ้า ใส่ลงไป ใส่ไปแล้วก็บ่ต้องคีมมันนะเจ้า ใส่น้ำล้างครกไปตวย โอเค ต้มมันไปเมินๆ เลยนะเจ้าพี่ แล้วเดี๋ยวเฮามาดูกั๋นนะเจ้า มา เดี๋ยวจะปดแล้วนะเจ้า ก่อนตี้จะปด ขาดบ่ได้หำละ ไปซื้อมาละเจ้า ใส่ชูรสสักหน่อย บ่ใส่ก็จะบ่ลำ ถ้าอยากใส่ลูกโดดไปตวยนะเจ้า สักสาม แล้วก็นี่เลยใบแค บ้านแนนปลูกคนเดียวอยู่นี่ ผักละก็ปลูกคนเดียวนะเจ้า นี่ผักละเนี่ยใส่ไปตึงต้นเลยเน่อ นี่เลยนะเจ้า หอมสดๆ พี่ๆ ต้มไป นี่ สุกแล้วนะเจ้าพี่ๆ เดี๋ยวเฮามากิ๋นกั๋นดีกว่า ไป นี่จะปดแล้วเน่อ นี่ หอมสดๆ เลยเจ้าทุกคน ใส่ตึงกระดูกตึงจิ๊น น่ากิ๋นขนาดเลยพี่ นี่ หอมหอม ไปเจ้า ไปกิ๋นด้วยกั๋น นี่ มาทุกคน มากิ๋นด้วยกั๋นนะเจ้า วันนี้แดดดี พักผ้า เหมาะ จับตรงนั้นตรงนี้
เอาข้าว ข้าวไปเล่
มานั่งหน้าบ้านเจ้า เปลี่ยนบรรยากาศ เฮ้ย เหมาะ กับหนังปอง
อร่อย
หอม มีหลานน้อยมานั่งอยู่ข้างนี่ บ่เอาหนังปองก่อ เอาก่อ หน่อไม้ มากิ๋นกะ ก่อ เหมาะ เมนูนี้ลำแต๊ๆ ปี้ หน่อไม้หวานหวาน หวานขนาด พริกนี่เผ็ด ยังกับแม่ หาพักละ ธรรมชาติปี้ ท้องฟ้าสดใส เอาดูกระเปย เมื่อกี้ว่าจะต๋ำน้ำพริกหอม ต๋ำสักกำ อ่ะ ปอละ ก็อิ่มก็ปอละปี้
ยังไงมองไม่เห็น
น้ำแดงอัดคลิปอยู่ ไปเดียวกั๋นเนอะ ก็กิ๋นข้าวโพดไป นะฮะ
เอาข้าว
เอาข้าวกะ
จะมาจิ้ม
อ๋อ ตั๋วจะจิ้มนี่กะ จิ้มกะ
มันเผ็ด
มันจิ้มน้อยเดียวอ่ะ
ไม่เผ็ดไหม
มาเผ็ดกิ๋นเลย เผ็ดก่อ เผ็ดก่อ
เผ็ด
อ่ะ ไปกิ๋นน้ำเลย ไปเลย ไปกิ๋นน้ำ ก็เดี๋ยวน้องแนนไปละ ไปก่อน บ่บอกหื้อยายหั้น